สวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุขคนมื้อนี้แน่นจะพาพี่น้องมาชงกาแฟสตาร์บัคแบบบ่ต้องง้อเขาไปดื่มในร้านนะจ๊ะพี่น้องจ้าแน่นก็จะมาสาวๆบกผู้ใดที่มักดื่มเครื่องดื่มกาแฟก็เป็นของสตาร์บัคนะจ๊ะนี่ของสตาร์บัค เฮาก็มีเครื่องชงแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องง่ายๆจ้ะมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะในอันนี้แน่นก็ใส่นมไปนะจ๊ะนมจืดนมหยังนม ที่สำหรับเฮ็ดกาแฟจ้ะนี่เป็นออร์แกนิกนะจ๊ะของแน่นแล้วก็ใส่ไป เราเปิดเครื่องก่อนนะจ๊ะกดเครื่องจ้ะ นี่กดเครื่อง ก็รอให้สัญญาณไฟมันนิ่งนะจ๊ะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็รอให้มัน ไฟวิบวิบวับวับหายไปนะจ๊ะเฮาค่อยมาเติมกาแฟอันนี้ ทุกมื้อนี้น่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟแบบเทคโนโลยีมาพี่น้องจ้าใช้ง่ายง่ายจ้ะแต่กี้แต่ก่อนนั่นโอ้ยต้องแบบว่าดึงล้าง ทำความสะอาดยากจ้ะเครื่องเก่าแน่นะนี่เครื่องใหม่นะจ๊ะ นี่รอก่อนนะจ๊ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะรอแป๊บนึงจ้ะ นี่หลังจากไฟมันหยุดนิ่งเบิดทุกโตนะจ๊ะหยุดแบบนิ่งนะจ๊ะ ใส่นมเข้าไปในเครื่องแบบนี้ แล้วก็เอาแก้วกาแฟวางนะจ๊ะแล้วก็ใช้เป็นกาแฟสตาร์บัคนะจ๊ะกาแฟสตาร์บัคของแน่นจะเฮ็ดเป็นในส่วนของมอคค่าจ้ะแน่นจะใส่เซรั่มไปด้วยหน่อยนึงนะจ๊ะ ใส่เซรั่มไป ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาจ้ะ แล้วก็จะเป็นกาแฟ แบบนี้นะจ๊ะกาแฟ ก็เปิดเครื่องเนี่ยเปิดเครื่องใส่ลงไป ก็ปิด <laughs> แบบง่ายๆจ้ะเสร็จแล้วมันก็จะมีโปรแกรมให้เราเลือกอันแบบน้อยแบบใหญ่แบบแก้วเล็กแก้วใหญ่นั่นนะจ๊ะแน่นจะเอาเป็นแก้วขนาดนี้จ้ะ กาแฟสตาร์บัคไม่ต้องง้อหน้าร้านนะจ๊ะ <laughs> ทำกินเองที่บ้านได้เลยจ้ะชงกินที่บ้านได้เลย เครื่องชุดทันสมัยนะจ๊ะ นี่สาวกที่มักกินอัน ดื่มกาแฟสตาร์บัคพี่น้องจ้ะขาดบ่ได้จ้ะบ่ต้องไปนั่งต้องระแวงติดโควิดอยู่หน้าร้านเนาะจ้ะเอาแบบนี้สะดวกสบายจ้ะ กับ กาแฟก็จะออกมาก่อนแล้วก็ฟองเป็นนมมันจะออกมาตามทีหลัง ของแน่จะเป็นส่วนมอคค่านี่ก็จะใส่เป็นอันเซรั่มนะจ๊ะเซรั่มช็อกโกแลตลงไปค่ะ แล้วแต่ความไผบ่มักกินหวานบ่มักดื่มกาแฟแบบ เน้นก็มีหลายนะจ๊ะเอสเปรสโซ่ Perfect เลยพี่น้อง <laughs> perfect เต็มถ้วยเลยจ้ะ เอาเต็มถ้วยป่ะเต็มแก้วเลยจ้ะ เสร็จแล้ว กาแฟสตาร์บัคของแนน นี่พี่น้องจ้ะผู้ไผอยากโรยอันนั้นกะโรยนะจ๊ะ ในส่วนนี้ก็ทำความสะอาด หลังจากส่งแล้วพี่น้องมันจะมีอัน ปุ่มสีเหลืองๆแบบนี้จ้ะเราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดโดยจงกดตรงนี้นะจ๊ะ กดตรงนี้ล้างทำความสะอาดหัว กดไปจนกว่าไฟสีเหลืองจะดับด้วยจ้ะ เห็นว่าไฟสีเหลืองข้างบนกระพริบกระพริบ เป็นการล้างหัวเชื้ออันนี้หัว ฟองมันน้ำจ้ะ หัวฟองนม นี่ ไฟเหลืองๆดบเบิดแล้วเท่ากับยกมือออกจ้ะพี่น้องเป็นการล้างหัวอันฟองนมตรงนี้ แต่ว่า เครื่องตรงนี้อันนี้กล่องนมตรงนี้ก็ล้าง มือเว้นมือจ้ะล้างมือเว้นมือ ไปเรียบร้อยแล้วจ้ากาแฟสตาร์บัค โดยไม่ต้องง้อหน้าร้านนะจ๊ะนี่ perfect เลยจ้ะ